Revo นะครับ ตัว สองจุดแปด เลยนะ โฟร์ wheel ครับ Double Cab สองจุดแปด โฟร์ wheel ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่น Revo ทุกตัวแล้วนะครับ ตัวท็อปนี่เราเห็นนี่เลยฮะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัวนี้ต้องมีโลโก้อย่างนี้นะ อันนี้เราเห็นเลยนี่ท็อปจริงนะครับ ในคันนี้เนี่ยสีขาวด้วยหายาก ดูด้านล่างกัน รถ โฟร์ wheel ด้านล่างแจ่มๆอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ปกติรถกลุ่ม โฟร์ wheel เนี่ยเขาจะไว้ใช้ลุยนะ แต่ตัวนี้ดูช่วงล่างดิ กริบมากเลยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ หายากนะ แสนสองถ้วนๆเลยนะ ถ้าเทียบกันแล้วจริงๆเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมเรียนอ่ะ สองหมื่นกว่าโลต่อปีเท่านั้นเอง น้อยมากนะครับ ด้านข้างอันนี้คือเอกลักษณ์ของคันตัวท็อปสุดก็ต้องมีตัวนี้เลยครับ ขับสี่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อนนะครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้เป็นสามระดับนะครับ วันนี้ในตลาดยังตั้งอยู่ เก้าแสน กว่าอยู่เพียบเลยนะครับ คันนี้เนี่ยผมบอกให้เลยนะ ถ้าเป็นสีขาวถูกสุดในตลาดแล้ว ใครกำลังหา โฟร์ wheel Revo คือคำตอบที่ใช่สำหรับพวกคุณนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ รถเด็ดตัวไฮไลท์ใหม่คันหนึ่งเลยนะ วันนี้เนี่ยคันนี้หายากจริง Revo นะครับ ตัว สองจุดแปด เลยนะ โฟร์ wheel ครับ Double Cab สองจุดแปด โฟร์ wheel ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่น Revo ทุกตัวแล้วนะครับ คันนี้เราได้สีขาวมุกแบบนี้ด้วย สวยจัดจริงๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ปกติเราจะเห็นเนี่ยเรามีรีวิวมาบ้างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินอะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวนี้เราได้มาเนี่ยสีขาวเลย ขาวนี่หายาก แล้ววันนี้สีขาวมาเยือนที่ Exclusive Motor แล้วครับ คันนี้วิ่งไม่เยอะด้วยนะครับ วิ่งอยู่ประมาณแสนสองนะ รถปี สองพันสิบแปด ถือว่าวิ่งปีหนึ่งรถห้าปีเนี่ยถ้าตีไปแล้วก็ปีหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง วิ่งน้อยนะครับ แล้ว โฟร์ wheel ปกติเนี่ยจะหาวิ่งน้อยๆอย่างเงี้ยยาก นี่รถมือเดียวสภาพสวยกริบนะ มาดูกันสวยขนาดไหนคันนี้นะครับ หน้าตาตัวท็อปต้องอย่างนี้เลยครับ ไฟหน้า projector headlight daytime running light นะ แล้วกระจังหน้า สองพันสิบแปด แน่นอนตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเรียกว่ากระจังหน้าล็อกโก้นะ สวยเป็น gloss black นะครับ ตัดกับโครเมียม ดูหล่อขึ้นเยอะนะครับ ด้านล่างแน่นอนมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แล้วก็เป็น gloss black ตัดกับโครเมียมเช่นกัน ดูด้านหน้าดูลงตัวสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยสมเป็นตัวท็อปจริงๆนะ ส่วนด้านข้างแน่นอนมาพร้อมกับล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับยางใหม่สุดๆเลยนะ ปียี่สิบสองเองนะ ตัวนี้เนี่ยยางใหม่กริบเลยนะครับ ใช้ยาวๆเลยนะ ระยะล้อแม็กก็สภาพสวยมากนะของโรงงานมา ตัวท็อปนี่เราเห็นนี่เลยฮะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัวนี้ต้องมีโลโก้อย่างนี้นะ อันนี้เราเห็นเลยนี่ท็อปจริงนะครับ สภาพโดยรวมสวยนะ บันไดข้างนะ โฟร์ wheel มีมาพร้อมบันไดข้างเรียบร้อย แล้วตัวนี้นะฮะ ตัวที่บอกว่าตัวท็อป โฟร์ บาย โฟร์ Diff Lock ตัวนี้มี Diff Lock ให้ด้วยนะครับ สุดยอด ตัวนี้พร้อมลุยเสมอทุกสถานการณ์นะครับ ด้านหลังนี่ตัวนี้ตัว G นะ ตัวท็อปสุดนะ สองจุดแปด ตัว G นี่คือตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเขาเป็นตัวไฟท้ายเรียกว่าเป็น Multi Reflector นะ สวยงามนะครับ กันชนอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะครับ พร้อมเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะ แล้วก็ด้านหลังเรามาดูกัน liner มีติดตั้งให้เรียบร้อยนะ เป็นโตโยต้า liner สวยงามแบบนี้นะครับ ด้านล่างสีสวยนะ ตัวนี้นะครับ รถไม่มีโทรมนะครับ รถสภาพสวยนะครับ ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็โครงสร้างสวยกริบเลย อันนี้บอกก่อนรถคันนี้สวยจริงนะ ผมอยาก present มาก เพราะในคันนี้เนี่ยสีขาวด้วยหายาก ดูด้านล่างกัน รถ โฟร์ wheel ด้านล่างแจ่มๆอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ปกติรถกลุ่ม โฟร์ wheel เนี่ยเขาจะไว้ใช้ลุยนะ แต่ตัวนี้ดูช่วงล่างดิ กริบมากเลยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ หายากนะ ข้างนอกดูสวยๆแบบนี้นะ นี่สภาพสมบูรณ์จริงนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันสวยเหมือนข้างนอกหรือเปล่านะครับ เอานะครับ ภายในรถคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้โรงงานเลยนะครับ สีดำแบบนี้ อันนี้มาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เรียกว่าเป็นเบาะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วย อันนี้เราเห็นนะครับ ตัวท็อปแน่นอนมาพร้อมเบาะหนังปรับไฟฟ้าโรงงานเลยนะครับ สวยงาม ด้านในก็สวยนะ สภาพสมบูรณ์มาก เนี่ยเบาะหนังอยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของคนขับนะ แล้วก็ด้านคนนั่ง เบาะสมบูรณ์ฟองน้ำแน่นนะครับ พวงมาลัยกริบเลย หนังยังเนียนกริบอยู่เลย ผมว่ารถคันนี้สภาพผมให้ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะ รถสวยจริงนะ โฟร์ wheel หาแบบนี้ยากมาก สตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ smart key นะครับ ตัวนี้เป็น smart key แบบนี้นะครับ แล้วก็เรียกว่าไม่ต้องกดรีโมทแล้ว ตอนนี้พกติดตัวก็เข้ารถได้นะครับ มีปุ่มสตาร์ทเรียบร้อย ไมล์วิ่งอยู่แสนสองนะครับ ตัวนี้ หนึ่งสองศูนย์สี่สี่เก้า นะ แสนสองถ้วนๆเลยนะ ถ้าเทียบกันแล้วจริงๆเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมเรียนอ่ะ สองหมื่นกว่าโลต่อปีเท่านั้นเอง น้อยมากนะครับ สภาพภายในกริบแน่นอนนะ เนี่ยเราดูดิ แดชบอร์ด คอนโซลนะ ด้านบน สภาพสมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีริ้ว ไม่มีรอยขีดข่วนนะ ลิ้นชักสองด้านบนด้านล่าง อันนี้สมบูรณ์นะครับ อันนี้มีมาให้นะครับ ใส่ของได้เยอะนะ และตรงนี้เป็นช่องเก็บของแบบเก็บของเย็นได้ด้วยนะครับ มีแอร์ให้ ตัวที่เป็นตัวท็อปเนี่ย จะบอกให้ก่อนว่าดีไซน์แดชบอร์ดของตัวที่เป็นพลาสติกที่ insert เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ เนี่ยฮะเขาจะเป็น insert ด้วยพลาสติกสีเงินนะ แต่ด้วยตัดด้วยกรอบโครเมียมแบบนี้นะ ตัวธรรมดาจะไม่มีกรอบโครเมียมตัดแบบนี้นะฮะ จะเป็นพลาสติกสีเงินธรรมดา ตัวนี้มีกรอบโครเมียมให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นจอรุ่นแรกนะ สองพันสิบแปด ก็ยังใช้จอรุ่นแรกอยู่ แต่เป็นตัวท็อป มี Navigator มาให้เรียบร้อยนะครับ ครบถ้วนนะครับ ยังเล่น ซี ดี ได้อยู่นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขาใช้ได้แน่นอนเล่นวิทยุได้นะครับ เชื่อมต่อพวก Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดนะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม แต่ต้องต้องเสียบสายนะ แล้วก็ด้านล่างลงมา อันนี้จะเป็นจุดขายของเขาเนี่ยนะครับ จุดขายเขาอยู่ตรงนี้ ด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นแอร์เป็นดิจิตอลเป็นแอร์ auto เลยนะครับ อันนี้ตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะมีแอร์ auto นะฮะ ตัวนี้เป็นเหมือน Fortuner เลยแบบ One Zone นะ แต่ใช้งานง่ายจริงนะครับ ด้านข้างอันนี้คือเอกลักษณ์ของคันตัวท็อปสุดก็ต้องมีตัวนี้เลยครับ ขับ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อนนะครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้เป็น สาม ระดับนะครับ High ทู คือขับเคลื่อน สอง ล้อแบบธรรมดานะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะ ใช้วิ่งทั่วไปเนี่ยใช้ใช้ High ทู ก็พอ เปลี่ยนมาเป็น High โฟร์ High โฟร์ นี่ก็จะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ใช้กับช่วงเวลาถนนลื่นนะ บนถนนทั่วไปใช้ได้ใช้ความเร็วได้นะครับ ส่วน Low โฟร์ เนี่ยเราต้องกดลงไปแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Low โฟร์ ตัวนี้จะขึ้นจอตรงตรงกลางหน้าปัดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะบอกได้เลยว่าตัวนี้จะเป็นแบบใช้ทางทุรกันดารนะออฟโรดจริงๆเนี่ยใช้ Low โฟร์ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีนะครับ ด้านล่างลงมานี่ตัวนี้จะเป็น power outlet สองตำแหน่งให้นะครับ อันนี้เอกลักษณ์ Revo แล้วเราดูดิ นี่ช่องเสียบ ยู เอส บี มีพร้อมนะ ยางยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวฝาปิดเนี่ย เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ ถ้าเราดูตัวท็อปต้องสังเกตตรงนี้เลยครับ จะเต็มช่องกราฟแบบนี้เลยเนี่ยเขาเรียกเต็มกราฟเลยนะ ทุกช่องมีปุ่มหมดเลยนะครับ ระบบ Auto Start Stop มีให้นะครับ Traction Control มีมาให้ ระบบช่วยเหลือการลงทางลาดชันมีมาให้ และปุ่มสุดท้ายนี่เลย Diff Lock มีมาให้ด้วย อันเนี้ยตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีแบบเต็มกราฟแบบนี้เลยนะ อันเนี้ยชัดเจนเลยนะครับ ตัวท็อปจริง ด้านล่างลงมามีที่วางแก้วน้ำให้ สองตำแหน่งตรงคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็อีก สองตำแหน่งนะครับ ที่บริเวณด้านข้างของคนขับและคนนั่ง อันนี้ตามสไตล์ Revo อยู่แล้วนะ มี สี่ ช่องเลยนะครับที่วางแก้วน้ำเนี่ย เกียร์ตัวนี้ตัวท็อปสุดเป็นเกียร์ auto แบบ หก speed นะครับ ตัวนี้ใช้ทั่วไปอยู่ใน Revo Fortuner อยู่แล้ว โอ้ทนขับดีมาก เกียร์ฉลาดมาก พร้อมโหมดสปอร์ต สามารถ shift up shift down ได้ตรงนี้ด้วยนะครับ โหมดการขับขี่ตัวนี้มีมาให้อีก สอง โหมดนะครับ Eco Mode Power Mode นะ ตามสไตล์ Revo มีมาให้ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบ Hand Brake แบบ manual ธรรมดานะครับ แต่ว่าใช้งานง่ายนะครับ ด้านหลังนี่ตัวนี้ที่เท้าแขนเนี่ยเขาหุ้มหนังมา หนังอย่างดีเลยนะครับ เหมือนกับสีเดียวกับตัวเบาะนะสีดำนะครับ stitching สีขาวนะ และด้านในเนี่ยตัวท็อปสุดอย่างที่ผมบอกนะ มีที่เก็บของแล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยเขาต้องมีมาพร้อมกับปลั๊กนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ อันนี้เต็มกราฟจริง ๆ นะครับ โดยรวมเนี่ยรถสภาพสมบูรณ์มากนะครับ สวยมากนะพวงมาลัยที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย สาม ก้านนะ สวยงามนะครับ สภาพสมบูรณ์มากหนังสมบูรณ์จริงนะครับ แล้วก็ multifunction เนี่ยสองข้างข้างซ้ายใช้ควบคุมจอวิทยุด้านนี้นะครับ Voice Control วางสายรับสายโทรศัพท์อ่าด้านขวาเนี่ยมีปุ่มควบคุมจอ Multifunction Display สี่จุดสอง นิ้วตรงกลางนะครับ ตรงกลางหน้าปัดเนี่ยก็ข้อมูลต่างๆเต็มเลยนะ ใช้งานได้เต็มที่เลยนะ อันนี้ถือว่าอะไรที่รถเรียกว่ารถหรูควรจะมีเนี่ย Revo คันนี้จัดเต็มมาให้จริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังแน่นอนมาพร้อมกับ เบาะหนังแท้โรงงานเลยเหมือนกันนะครับสภาพสมบูรณ์มากนะเนี่ยฟองน้ำแข็งปึงเลยนะครับอันนี้มีมือจับขึ้นให้ด้วยนะครับเอาละ นั่งสบาย นั่งสบายเนี่ย Revo นั่งสบายมุมองศาการนั่งเนี่ยเขาสบายสุดแล้วนะแล้วเนี่ยก็ตำแหน่ง legroom headroom เหลือๆสบายๆนะครับ ตัวท็อปมาพร้อมกับนี่ครับ นี่ แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะตัวนี้เราได้แอร์หลังมาด้วยนะครับ Revo แล้วก็ นี่ พุกเกี่ยวของสองตำแหน่งกระเป๋าด้านหน้าสองตำแหน่งนะครบถ้วนนะคือจริงๆถ้าถามว่าสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์มากนะเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยนี่ ด้วยที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งให้ สมบูรณ์มากต้องบอกก่อนเลยและส่วนที่สำคัญนะครับ การพับเบาะเดี๋ยวมาดูกัน ก็ยังคงเอกลักษณ์การพับเบาะให้นะครับของ Revo แน่นอนนี่มาพร้อมกับนี่ตัวพับเบาะแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายคล้องแค่นิดเดียวเองนะ เราก็สามารถพับเบาะแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย เวลาเราต้องการจะที่เก็บของเพิ่มเติมก็ พับเบาะขึ้นมาเต็มที่เลยก็ได้ แล้วก็ ของเก็บภายในตรงนี้ได้นะครับเวลาไม่ต้องการให้ของเปียกนะ ไปดูห้องเครื่องกันนะ เครื่องยนต์ตัวท็อปนะครับตัวนี้รหัส หนึ่ง จี ดี ยอดนิยมเลยนะแรงจริงอะไรจริงเลยคันนี้ นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดม้าเลยนะครับ อันนี้แบบเดิมๆโรงงานนะ แรงบิดเนี่ยสี่ร้อยกว่านิวตันเลยมหาศาลนะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้ที่ดีคือมันทนนะแล้วก็ใช้ร่วมกันกับทั้งตัว Fortuner Innova ใช้เครื่องเดียวกันนะรถที่ว่าเรียกว่าน้ำหนักเยอะๆกว่า Revo เนี่ยก็ยังใช้เครื่องตัวนี้นั้น Revo เนี่ยบอกให้เลยสบายๆและค่า maintenance ต่ำมากดูแลรักษาต่ำมากนะครับ ทนมากไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนนะครับ โครงสร้างรถสวยนะครับตัวนี้นะครับฝาหน้าเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะฝาหน้าเดิม sealer ยังนิ่มอยู่เลยนะครับ ตัวนี้นะสติกเกอร์ครบนะครับ โครงสร้างรถผนังข้างนะคานหน้าอันนี้เดิมหมดนะอันนี้ไม่มีทำแน่นอนนะรถสภาพโครงสร้างสวยจริงนะครับ แล้วรถตัวนี้เป็นเพลทปี สองพันสิบแปด เดือนเมษนะเดือน พฤษภาคมนะครับนั้นก็ประมาณกลางปี สองพันสิบแปด เกือบเกือบถ้าวันเดือนนี้มันเดือนมีนาแล้วเกือบเกือบจะห้าปีเต็มแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคารถของ Revo คันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ Revo นะครับคันนี้นะครับราคาของ Revo ตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะไม่ค่อยมีลงเพราะว่ารถ สี่คูณสี่ เนี่ยในตลาดมีน้อยอยู่แล้วแล้วก็หากันเยอะมากนะครับสายลุยเนี่ยหา Revo สี่คูณสี่ เยอะที่สุด คือเรียกว่ากระบะสี่ประตูทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยมี Ford กับ Revo เนี่ยแหละครับที่เป็นเจ้าตลาดนะ สี่คูณสี่ แล้ว Revo เนี่ย demand ในตลาดสูงกว่าเยอะนะครับนั้นคนก็หา Revo เยอะมากราคาไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะออกห้างหนึ่งหนึ่งห้าสามนะล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันบาทเลยนะครับคันนี้นะแต่วันนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว ตีไปห้าปีแล้วกันเกือบเกือบห้าปีราคายังอยู่เท่านี้ครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เห็นไหมราคาไม่มีลงนะจ๊ะ ราคาแข็งเป๊กเลย แต่จะบอกให้เลยว่า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณหาสภาพแบบนี้ไม่ได้หรอก วันนี้ในตลาดยังตั้งอยู่ เก้าแสน กว่าอยู่เพียบเลยนะครับ คันนี้เนี่ยผมบอกให้เลยนะ ถ้าเป็นสีขาวถูกสุดในตลาดแล้ว ใครอยากหารีบเข้ามาเลยนะ เพราะคุณไม่ได้หารถราคา แปดเก้าเก้า กับ Revo โฟร์ Wheel เนี่ยได้ง่ายๆนะครับ รีบเข้ามาจับจองกันนะ ใครกำลังหา โฟร์ Wheel Revo คือคำตอบที่ใช่สำหรับพวกคุณนะครับ เอาครับ รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อช่องทางฝ่ายขายนี่ครับเบอร์ติดต่อด้านล่างพร้อม คิว อาร์ Code มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ฝากติดตามรถสวยๆ ที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ